สวัสดีครับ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  นอนไหมวะพี่
นะครับอย่าไม่เสียเวลาเลยใน part นี้
มันยังไม่มืดเลยอ๋อมืดแล้วนี่
นะครับ มืดแล้วก็คือนะครับเราหายไปหลายคลิปเลยบอกน้องนี่ทำไมเราหายไปหลายคลิป
พี่โบ๊ททำคอมมาใหม่แล้วก็คอมเกิด Resident ร้อนจัดใช่ไหมพี่
ใช่แล้วก็นั่นแหละครับมันก็ลงโปรแกรมนู่นนั่นนะครับมันก็ยังอัดมาไม่ได้ก็เลยตอนนั้น
แล้ว เราหายไปไม่กี่วันเองพี่9 วันเองนะ
ก็เลยเอาคอมเก่ากลับมาเสียบอัดนะครับโอเค เราหายไป9วันมังกรอัปเดต2เวอร์ชัน
ใช่
พระเจ้า อัพเป็น 0.6 กับ 0.61 นะครับ
แล้วก็มีมังกรตัวใหม่มาแล้วด้วย
เดี๋ยวไว้เรารอแบบเราอัพแล้วน้องๆรอดูดีกว่าว่ามีตัวอะไรใหม่นะครับ
รอเรามีตังรอมีตังซื้อก่อน
ก็คือเดี๋ยวไปหา เราไม่ซื้อ 6.0 นะครับเราซื้อ 6.1 เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปหามังกรเล็กกันเลยครับก็คือตอนนี้เรามีกุญแจจาก part ที่แล้วนะครับ tier 1กับ tier 2นะครับจริงๆเราต้องการ tier 3นะครับ
ใช่
เราต้องการ tier 3ก็คือ tier 3น่าจะ drop จากแมลงป่องนะครับ
แมงป่องที่มันขี่แมงป่องอ่ะ
นั่นแหละ tier 3อ๋อยังแหลกเลย
เราไม่ได้เข้ามานานเพราะไอ้นี่เรานั่งพี่โบ๊ทนั่งลงกับพี่อยู่เนาะ
นี่ยาเนี่ย
นี่ไปเจอแมงป่องแล้ว
นี่ไงนี่ไง อุ้ย2ตัว อ๋อพี่เจอ2ตัว
ผมก็เจอสองตัวพี่
มาดิไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวอุ้ย drop tier 3 drop tier 3 drop บอส
เอ้ยเกินไปมาถึงก็
เอาวะ
drop เลย
เล็กเป็น เล็กเล็กต้องเป็นจริงแล้ว บอกแล้วอย่าให้เสี
เดี๋ยว
ยเวลา
ผมขอหาผมว่าพี่ โอ้
ขอ2ดอกโอ้โหได้ดอกเดียวครับ
ผมได้ดอกนึงผมได้ดอกนึง
อ๋อ เอ้ยสุดยอดเปิดมามันได้อย่างงี้ดิวะ
โอ้โหมาถึงก็ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
ผมโดน โอ้ได้ดอกเดียวพี่ผมได้ดอกเดียวอ่ะ
เอ้ยดอกเดียวก็เอาดอกเดียวเอาเลยนี่มี tier 2 tier 3 tier 1ครับผม
โอ้ โอ้พี่ผมโดน
โอเค
เซิงผมโดนเซิง
แปลว่าคลิปนี้เราจะเจอมังกรเล็กแน่ๆ 100%
โหเปิดมาถึงเมื่อวานบอลก็ดวงดีวันนี้บอลก็ดวงดีไหม
วันนั้นเราหามังกรเล็กนะครับโคตรนานนะครับ โอ้หามังกรเล็กแบบ
ได้ แต่กุญแจ tier หนึ่งนะ tier สองอะ
อย่างนาน ที่แบบเปิดมาเจอแมงป่อง
เฮ้ย อ่ะผมกระตุกอ่ะ เรากลับไปเอากุญแจดอกสีเหลืองๆก่อนไหมพี่
เนี่ยโหเต็มเลยโอ้โห บอลไปเอามาดิ
ชุดเกราะผมจะครึ่งหลอดแล้ว ชุดเกราะ Steep Family นี่มันโหดจริงๆเลย
ผมขอหาแมงป่องอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ ชุดก่อนตีแฟมิลี่ต้องไปหาเพชรมานะครับมาแลกนะครับผมบอกก่อนนะครับ
โห
ทั้งหมดนี้ต้องหาเพชรมาแลกนะถ้าแตกก็นี่อย่างซวยเลยนะครับซ่อมดีที่สุด
บ้านเราก็รวยอยู่แล้วแหละเพชรอะ
เราเจอตัว
เอ้ยนั่นมังกรตัวใหม่วะ
tier 2ขี่ม้า ตัวขี่ม้าคือตัว tier 2นะครับ
เฮ้ยพี่โบ๊ท
ตัว tier 1ก็คือตัวเป็นนักรบว่า
ผม ไม่เคยเห็นตัวนี้
ตัวไหน
ไปไหนแล้ววะ เอาหายจ้อย มันเป็นตัวสีฟ้าลายสายฟ้า
เนี่ยเอ้ยเจอ พี่เจอดันแล้ว โอเค
เอ้ามังกรหาย
ดันลงนั้นลงกับบอลแล้วมั้งดันข้ามแม่น้ำเนี้ยลงแล้วดิ
พี่โบ๊ทมาหาผมผมไม่เคยเห็นตัวนี้หรอพี่
part ที่แล้วเนี่ย
เอาหายเอาอยู่นี่
โอเคปักไว้ก่อน
ผมไม่เคยเห็นตัวนี้ว่ะ มันตัวสีฟ้าแล้วมีลายสายฟ้าตรงปีกอ่ะ
ปึ๊บ
นี่มันบิดมันอ้าวมันหายไปไหนวะ
เนี่ย
มันกระตุกอ่ะ
นู่นนะ
มันอยู่ไหนวะ
ก็ อันเดียวกันนะบอลก็ตัวเดียวกับเรนโบว์แต่แค่มันเป็นร่างอีกร่างหนึ่งของมัน
ใช่เหรอวะ
เออ
ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย
บอลดูหน้าตามันดิก็ดูหน้าตามันดิอย่าลืมมันสีมันต่างกันเฉยๆนี่ tier 2อยู่นี่
อ๋อหมายความว่าคนละธาตุเนี่ยพี่ แป๊บนึงนะ ใครทักแชทมาปิดแชทกัน
tier 2ก็ไม่ได้อีกแล้วครับคือ part ที่แล้วนี่คือแบบ ตีแล้วมันแทบไม่ได้ของเลยคือแบบโหอย่างเซ็ง part นี้ได้ tier 3 2ดอกก็ต้องมีบ้างเอามังกร2ตัว
ก็ชิวอะบอกเลยนะวันนี้ชิวแน่นอน
ผมบอกเลยว่าเวอร์ชั่นใหม่6 เลยว่า 0.61 นะครับ
0.61 ใช่
โคตรเท่ ผมบอกเลยนะครับ
นี่ spoil ไว้ก่อน
อารมณ์แบบแล้วเขาก็ นักผู้พัฒนา spoil ตัวใหม่มาอีกด้วยนะเป็นตัวสีฟ้าภาพวาดนะครับก็ขึ้นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
ใช่
โคตรเท่นะครับคือคน พัฒนา mod นี้นะครับ เขาแปลกอย่างหนึ่งนะครับคือ เวลาเขาสร้าง mod อะไรเขาวาดรูปแบบ
เหมือนเขาไล่ไว้ก่อนอะเขาไล่ไว้ก่อนพี่
เขาวาดรูปแบบ เขาไม่ได้วาดเอาสวยนะเขาวาดแบบว่าพอแบบ รู้สี รู้ว่า สัญลักษณ์ รูปลักษณ์มังกรเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นดูตามภาพนะครับนี่แหละมังกรตัวใหม่แต่พี่รู้สึกว่ามังกรตัวใหม่ตัวนี้มันคล้ายๆกับมังกรไฟนะครับแต่เหมือนเปลี่ยนแค่สีหรือเปล่าเพราะมันคล้ายๆนะ
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู มันจะกลายเป็นมังกรฟินิกซ์สายฟ้าเอ้ยไม่ใช่ฟ้าไฟสีฟ้า
มังกรน้ำ มังกรเหมือนมังกรน้ำอ่ะ แล้วก็บอกว่า บอก spoil รอเลยนะครับว่า part ต่อไปนี่คือแบบผมไม่ใช่คือ part ต่อไปถ้าเราอัพเวอร์ชันเมื่อไหร่นี่คือบอกเลยว่าเขี้ยวกุดเนี่ยมีกายร่างครับ
ใช่ รอไว้ก่อนกายร่างมีแน่นอนมีแน่นอน
แต่ไม่บอก เขี้ยวกุดอัปเดตเวอร์ชัน 0.61 เขี้ยวกุดกายร่างได้ครับทุกคน เฮ้ยเจอแล้ว
ผมอัพชุดเกราะก่อน
อ่ะ
เพราะว่าผมไปทีไรชุดเกราะจะแตก
เอากุญแจทองมาบอลเยอะๆ drop ไหมไม่ drop เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยไม่ drop ครับมันไม่มีอะไรแน่นอนเนี่ย
นะผม
โอ้แต่
ขอซ่อมชุดเกราะก่อนพี่ ชุดเกราะจะแตก
โอ้เต็มเลยว่ะ tier 2ก็มี
อันนี้มาแทนนะ ปั๊บปั๊บ
ผมหาแค่แมงป่องนะครับตัวนี้
ปั๊บปั๊บ Protection 1เอามา
ไม่มีเลยวะ แล้วนั้นผมหาดันเลยก็ได้โอ้โหเต็มเลยวะ
หาได้เลยพี่ผมมาพร้อมแล้วพี่เอาอาหารไหม
ไม่ต้องมีเนื้ออยู่ ต้องไปทะเลทรายอื่นแล้วทะเลทรายนี้หาหมดแล้ว โอเคทะเลทรายนี้น่าจะมีโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
ไปดีกว่า เราไปดีกว่าเอ้ยผมเอาแอปเปิลทองมาด้วยดีกว่า
ไม่รู้ว่าดันนี้ดัน
เชฟ
tier 3นี้เป็นยังไงนะครับอาจเจอดันพอดีครับแต่ดันนี้ไม่รู้ลงหรือยัง อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ของไนท์บิงเกอร์ตัวใหม่ด้วยโอเคยังไม่ลงบอลมา
เนี่ยผมที่พี่ไว้นะ
เออ
เดี๋ยวผมเอาคิวกุด แม่คิว
เอานี้ พี่เอานี่ปักรอเลย พี่เอาข้างบนปักรอเลย
พี่ ปาบ
โอเคจะเอาดวงบอลหรือดวงพี่
เฮ้ยระดับผมอะมันคนดวงดี2021
ไปอ่ะไป
ปาบ
ขอให้เจอเล็กนะครับ
เนี่ยมา
นี่ไงเป็นตาสีฟ้านี่ไงครับ
เฮ้ยพี่โบ๊ท
เนี่ยไหนๆเขาดิ
มันเหมือนเราเข้าเหมือนเราเข้าวิหารมา
ปั๊บ ใช่เหรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอพี่อยู่รอพี่อยู่
มาแล้วเฮ้ย
เหมือนเราเข้าวิหารมาเลย
เหมือนเราเข้าวิหารนะเนี่ยวิหารขอ
มีทางเข้าไปวะ
งอะไรนะ ของพีระมิดอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวผมคนละทางกับพี่ดีกว่า อันนี้เราต้องกดชิปไปพี่ถึงเราจะไม่โดน
บอลหน้าทีเดียวตายเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่กดชิปเดินไปกดชิปเดินไปกดชิปเดินไป กดชิปเดินไป เอ้ย ตรงนี้เอ้ยมีตัวอ๋อ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ
โอเคบอล
เอ้ยมีมัมมี่
บอลหลบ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 
มัน วิหารฟาโรห์ไงวะ
เออบอลหลบพี่กัน เอาวะขอให้ไข่มังกรเล็ก อย่าเน่าเหมือนกบขอร้องอย่าเน่าเหมือนกบ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห
โอ้ยบางกระสุนอีกแล้ว
อะไรชุด Steep Family ช่วยได้
ผมตีด้านขวาเองพี่ตีด้านซ้ายไป
อุ้ยเต็มเลยวะ ตัวที่สองตัวที่สอง
เฮ้ยหมดเอ้ยพี่มีทางลงไปอีก เอ้ยพี่เคลียร์ดิ
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
จัดการเลย
เออ
เฮ้ยโอ้โห ข้างนอกมีนี่ด้วยว่ะมันเป็นรูโผล่ไป มองท้องฟ้า มันคือวิหารฟาโรห์เนี่ยพี่โบ๊ทด้านซ้ายพี่ตัวหนึ่ง โอเค เอาเลยพี่
ปืนกล
โป้ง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 มีตัวเข้ามาใกล้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวธนูในเทพ
ผมดูด้านซ้ายมีกล่องไม่มีอะไรเลยเว้ย
ธนูเทพธนูเทพ
ผมสงสัยทำไมกล่องมันไม่มีอะไรเลยวะพี่ ไอ้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งโอ้ยโอ้ย
นี่บอมบี้เยอะจังวะ
โอ้ยมัมมี่แม่งเอาผมจะตาย โอ้ติดพิษติดพิษพี่บอสมัมมี่ด้านซ้ายมันตีติดพิษนะพี่ ติดรั้วติดรั้วติดรั้วมาผมได้กุญแจเพิ่ม
เอาดีเอาดี เออ
พี่โบ๊ททางนี้ทางตันว่ะ
โอ้โห
ทางนี้ทางตันว่ะพี่ เอาไปด้านซ้าย
อะไรอะ
ด้านซ้ายปุ๊บกดชิปกระโดดกดชิปมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราต้องปากกัวพี่
อะไรครับกดชิปอะไรครับกดชิปอะไรครับ
มันต้องปากกัวพี่ มานี่มานี่
ตอนนี้พี่มีกุญแจ2ดอกนะ
ผมมี19ดอกพี่
อืมมา
จึ๊บ ผมเปิดนะ
อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ข้างล่าง
พี่ผมเอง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 
ตรงนี้มีอะไร
เอ้ยมีไอ้นี่ฟาโรห์ด้วยมีเขาเรียกว่าอะไรวะ กองศพฟาโรห์ มัมมี่มัมมี่
มาพี่เปิดเอง ปึ๊บ เอา
อ้าว
เอา
สวย
พี่เปิดเอง
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้เสียฟรีดอกหนึ่งเลย เปิดล็อกเปิดกับล็อกอย่างละอันเลยนะครับ บอลเปิดต่อหมดแล้วของพี่อะ
ผมว่ากลับไปเนี่ยเราได้เพชรเราได้เพชรเราได้ทองเยอะแน่นอนเลยพี่ กล่องที่มัน drop ของโคตรเยอะ ผมตีเองนี่ผมตีเองด้านข้าง
บอลเปิด
ปั๊บ วิ่งใส่วิ่งใส่เลย
สวัสดีครับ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 
ไปดิไปดิไปดิรออยู่รออยู่
ใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิ
ปึ๊บปึ๊บเอามาก่อน ตรงนี้ตัวอะไรโคตรเยอะ โอ๊ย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  หมดหมดหมดครับเอ้ยพี่เช็คกล่องนี้เผื่อมีอะไร
โอ้โห
เช็คของทำไมมันไม่มีของเลยวะ
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
เผื่อจะมีพี่แบบเผื่อแบบมันไม่ drop ข้างในมัน drop ข้างนอก
เอออันนี้เอ้ยมีไอ้บอลมีเล็กมีเล็กนี่จะได้รูปปกแล้วจะได้รูปปก
ปุ๊บ ถ่ายปกก่อนเดี๋ยวมองซ้ายมองขวาไม่มีตัวอะไร
ถ่ายปก เออถ่ายปกถ่ายปกก่อนเดี๋ยวค่อยลุ้นเดี๋ยวค่อยลุ้นเออขอปกไปเฟิร์ม
พี่โบ๊ทอะหลบ พี่อะหลบ
โอ้โหพี่ขอเดย์ พี่เอาแบบ
เอ้ย พี่โบ๊ทยืนตรงกลางนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ด้วย
เออ
3 2 1แชะได้แล้ว ปราบ
เฮ้ยโหคุณไม่ท่องคาถาเลยว่ะดูดิโหบอลแม่งโคตรเกลือเลย โอ้ยังเกลือ
เออเอ้ยพี่โบ๊ท มันตีได้ มันมีชีวิตอยู่เนี่ย
เออมันแข็งงี้วะ
มันแข็ง
เดี๋ยว
มันมี2ตัวเลยเนี่ย เอากลับ
มันมีมังกรสองไอ้ตัวผู้ตัวแล้วเนี่ยตัวผู้ตัวเมีย
ไอเนี่ย
อันนี้ก็ตัวเมีย
เราตีมันได้ป่าวะตีมันตายป่าวะ
ตายดิ หรือว่าต้องหาอาหารวะ
ลองไหมพี่ มันจับได้ป่าวะ
ต้องหาอาหารมาให้มันวะ
จับได้ป่ะพี่ นี่เราปล้นทองได้ยังเนี่ย
เอาเลย เดี๋ยวครับผม game mode 2ไปเอา game mode เหรอ
หมดศูนย์นี่พี่ ศูนย์ไปเราขอ
ครับ
สุโค่ยของ
หรือครับ ของรางวัลต้องเป็นของเรา
ใช่ไหนๆเรามาไม่ได้อะไรแล้วเราก็เอานี่เลยกัน
เออ <chuckles> สุโขย
นี่ มันเอาไปได้ปะวะ
นี่
เอาไม่ได้วะ
เฮ้ยถูกนะ
ไม่ ได้พี่ถ้าเอามันกลับได้แล้วดีมากเลยนะ
ได้นะ <chuckles> ถือว่าเราได้เล็กเลยใช่ไหมงั้น
ใช่ใช่ใช่ นี่เราขอเวลาเลาะก่อนไหม
เออไปล้อเลยไป
เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆดีกว่าน้องๆจะได้เห็น กล่องที่เราไม่ต้องไปแล้วมั้งเยอะมากเลยที่บ้านเรา
กล่องเก็บเนี่ยกล่องสีฟ้าคุณเอาไปบอล ฟ้ากระทองเนี่ย
นี่แล้วก็ไอเนี่ยไอโหล
บอลกล่องฟ้าบนบอลกล่องฟ้าบน
drop ของเนี่ย
กล่องฟ้าข้างบนกล่องฟ้าข้างบน
เอาโหล drop ของมาด้วยพี่
เออไปอยู่แล้ว
ไอ้ข้างนอกมันเป็นอะไรวะ
บอลเก็บดิบอลเก็บดิของที่มันเก็บได้ในกล่องเก็บของเอาไปให้หมด
อ๋อติด
ในบอลกล่องเก็บของเดินเก็บหมดเลย เนี่ยบอลเต็มเลยเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเช็ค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  เช็คก่อนเช็คก่อน เช็ค ไอ้ข้างนอกเป็นโรคอะไรวะนะ โอ้ยติด แหม เราเทพเจ้าแห่งการโละอยู่แล้ว
เนี่ยคือกำไร
เฮ้ยประตูไปได้พี่
อ่ะ
ประตูไปได้
ประตูไหน
ประตูน่ะประตูที่เราเปิดอะเอาไปได้
ทุบพื้นไงก็ไปได้ไงถ้าทุบพื้นอะ
ไปที่เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
พื้นนี้มันไม่แข็งแรงว่ะ หรือทุกอย่าง
เก็บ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 
จริงเลยพวกเราเนี่ย
จะตายอยู่แล้วตายเราอยู่แล้ว เพราะว่าของทุกอย่างมันจำเป็นที่เราต้องใช้
เราบอกโอ้โหช่องพวกเรานี่แบบ รื้อทุกอย่างจริงๆแน่นอน
เราไหนๆเรากลับมาทั้งทีไงพี่เราต้องเอาให้หมด
เออ
ชึบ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไปไป นี่ทอง
หรือบอลรู้เลย
ทองทองเอาให้หมด
ผนัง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 บอลผนังสวย เอาผนังไว้
หนังสวยอ๋อได้ข่าวว่าสวยเอาไปให้หมดละกัน
ทองทอง เรายังเหลือกุญแจเล็กอีกดอกหนึ่ง
ก็ตอนนี้ก็เป็นพี่โบ๊ทเสี่ยงดวงเลยละกัน
เออได้ดิ ต้องเป็นพี่แล้วล่ะ
เดี๋ยวนะผมของมันเต็มว่ะ
เก็บกล้อง
ผม โยนกุญแจเล็กไอ้ดอกหนึ่งออกเลยนะพี่เพราะ มันตันในตัว
ดอกหนึ่งมันไม่จำเอ้ย แต่มันก็ไม่ได้จำมันก็ไม่ drop มังกรอยู่แล้วดอกหนึ่งนะครับชุดทะเลทรายชุดอะไรมันก็ไม่ drop อยู่แล้วนะครับใน
ดอกสองการันตีดอกของผมว่านะ
ใช่ดอกสามนี่คือ
มันต้องได้ไข่เท่านั้นอะ
drop สามนี่ drop ไปนี่เลยอะกล่องสามนี่คือ drop กุญแจอย่างเดียวเลย
แม่ คนสร้างนี่เขาแบบสร้างได้สวยเนาะแต่เราเล่นนี่เราเล่นได้เละมากเลย
มาโลกข้างนอกก่อน บอลมาเก็บกำแพงนี่บอล
ฮะ อุ้ย
เก็บข้างนอกด้วยบอลเก็บข้างนอกด้วยเนี่ยอยู่นี่
ดูโลกกันดิ เฮ้ยไม่ได้แดกผมหรอก
ดียะ พี่เห็นไงว่ามีข้างล่างไงพี่ได้แบบพี่รู้อยู่แล้วว่าไงมันไม่ตายหรอก
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกผมหรอก
ไป บอลสแต็กบอลอะ
โยนมาโยนมาอ่ะพี่เอาบล็อกนี่ไปฮะ เอามาเอามาเอามา พี่เอาทองเอาอะไรมาด้วยเอามาให้หมดอ่ะ
หมดละ
เอานี่ทิ้งไปดิ เฮ้ยกำแพง
กำแพง
กำแพงสวยเวอร์
กำแพง
เอาให้หมดเอาให้หมด กูบอกนะสุสานฟาโรห์อันนี้นะต่อให้ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนโดนเรามาทีก็น่ะ ความศักดิ์สิทธิ์หายหมดอ่ะ
<laughs> เกลี้ยงครับผู้ชม กำแพงสวยเหรอกำแพงสวยบอลกำแพงสวยบอล
กำแพงสวย เอ้ยมีเหล็กมีทองมีทุกอย่าง เฮ้ยเห็นข้างล่างเลยเว้ย ปั๊บ กำแพงสวยวะสวยเวอร์ โอ้โหกำแพงนี่ขนาด ไอ้นี่ห้ายังขุดแทบยากๆเลย โอ๊ยโอ๊ยทำไมกูโดนตีวะ
ตอนนี้นะเราบอกก่อนว่าเรามีไลฟ์นะผมมีไลฟ์นะครับ Free Fire ทุก4 โมงใช่ไหม
5 โมง 4โมงประมาณนี้แหละ
ใช่บอล 4 โมง 5 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับทุกวัน
ในเพจ
นะครับในเพจนะครับทุกวันนะครับมาดูผมได้นะครับแล้วก็ มีอะไรวะบอล คลิปนะครับ มีลงเหมือนเดิมทุกวันนะครับแต่ก็น้องๆก็คงจะเสียใจแหละแบบว่าพี่โบ๊ทไม่ลงมังกรเลยแม่งแบบ ลงแต่อะไรก็ไม่รู้ลงแต่แบบจะได้ติดกราฟขอโทษด้วยนะครับ ทุกคน
ขอโทษครับขอโทษครับไปยังพี่พร้อมยัง
ช่วงนั้นแบบ ไม่ได้กะไม่จะไม่ลงมังกรป่ะจะเข้าตัวไม่ได้กะจะไม่ลงมัง
นี่ประตูอยู่นี่พี่
ไม่ได้กะจะไม่ลงมังกรนะครับลงนะครับแต่คอมอะพี่บอกเลยว่าพี่เหมือนที่ประกาศไปว่าช่วงนี้มันยังมีปัญหาอยู่นะครับเรื่องการแบบ
ใช่
เจียมตัวนะทุกคน
กดไม่ได้พี่ถ่ายปกก่อน
โอเค
<laughs>
คือมีในการเรื่องแบบเตรียมตัวแบบคอมใหม่ไงมันต้องใช้เวลานะครับ
ใช่
พี่ไม่ได้แบบเอ้ยขี้เกียจหรืออะไรนะมีคลิปลงตลอดนะครับ แค่ว่าช่วงนี้อยากให้น้องแบบ ร้อนข้างๆบอลให้เวลาปี้ๆบ้าง
ให้เวลาพี่ๆบ้าง
เออ
กำแพงสวย
<laughs> ลึงลึง
กำแพงสวยเอาให้หมด
ลึง
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
<laughs>
เอ้ยทอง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 เฮ้ยไข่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 
เออแล้วพี่เชื่อเลย เอา
โละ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 เอาไม่ให้หมดอ่ะ
เอาบอลนะนี่บอลทองบอล
บอกเร็วเอาหมดอ่ะนี่พี่ดูผมนี่พี่ดูระดับผมนี่ ล้ออย่างนั้นมัน
บอลที่โยนทองนะบอล
ล้ออย่างนั้นมันชิวไปผมบอกเลย
<laughs> แม่งล็อกกำแพง เอาบอลเนี่ยเก็บหมดบอลกองเก็บหมด
ล้อกำแพงไปชนพี่โบ๊ท
ไปเก็บของหมดด้วยเก็บของหมดด้วย
หมดอยู่แล้วพี่แต่เราต้องช่วยกัน
ไม่ของพี่เต็มตัวแล้ว
ใช่ แต่ถ้าเรามีกระเป๋านี่นะ เราอย่าไปโลกมันเราอย่าไป Ender Dragon หรอพี่ผมอยากเอามังกรผมไปวัดกับ Ender Dragon มาดิเอาดิเอาให้หมด
เก็บก่อนเก็บเพชรเก็บพลอยกันดิเฮ้ย
เอาให้หมด
ไอ้บอลมันจะมีพวกนี้มา
<laughs> หมดพี่หมดยังพี่
เพชรนี่ไงเพชรพลอยเต็มไปหมดเลยเนี่ยบอลตรงนี้พี่เอ็มมาล่อบอล
เอ้ยอย่ามาสิ ไหนวะหมดยังวะ
คือถ้ามาเล่นมังกรครับผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรสำคัญเลยแร่เพชรแร่ทอง
สำคัญสุดคือของแต่งบ้าน
นะครับ ไปดีกว่า
เอ้ยของหมดยังวะ
นี่เรากลับโลกมามันจะเช้าอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
ของเต็มเอานี่ทิ้งนี่ทิ้ง
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ครับ แต่งบ้านกันเก็บของแต่งบ้าน
น้องๆคนไหนอยากให้พวกเราอัพเวอร์ชันนะครับผมก็ พี่กับบอลเอ้ยบอลดันใกล้ๆเลยบอล
เดี๋ยวเราทำกล่องเก็บก่อนไหมพี่เพราะว่าเราไปวันนั้นจะได้กลับมาอีกรอบ
อันนี้ก็มาวางตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวลองด้วย เดี๋ยวผมไปเอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อนพี่มีไม้ เดี๋ยว มันเขเดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อนพี่
เออรออยู่
ทำกล่องอ่ะ เอ้ยกล่องเราก็มีนี่หว่าเราจะไปทำไมวะ
กล่องฟ้าไง
เออนั่นน่ะสิ
เอาไปวางหน้าดันเลย
วางแม่งเนี้ยแหละพี่ไป เก็บปั๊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 บ ปั๊บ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 
มา ปั๊บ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 
ปั๊บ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 
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
เต็มอันนี้ออกมานี่เก็บไป
เก็บหมดเฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้
ครับเปิดเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เปิดเลยผมรออยู่
ปึ๊บ
ดึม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 
เรื่อยๆแยกของอยู่ ปาบอล tier 3ดอกสุดท้ายครับทุกคนไป
ปึ๊บ
แบบลุยเลยเรารู้ทางแล้วไปครับผมไปครับผม
ครับ
ความเร็วแสงบอลไปเดินไปกุญแจเลยบอล
โอ้
เดินสวนตีแล้วมัดไปเลยไปเลย
ย โอ้
เอาเลยบอลเดินไปเลยเดินไปกุญแจเลยบอลเดินไปกุญแจเลย
ขอไปก่อนไปก่อน ไปก่อน
ไปบอลไปแล้วพี่ให้อยู่ไปบอลไปมันพี่รอเอง ทำอะไรน้องผมครับทำอะไรน้องผมครับทำอะไรน้องผมครับไปเลยครับเลยครับเลยครับ
ขอไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนเซิงผมโดนเซิง
ไปเลยบอล
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาผมมาแล้วพี่วิ่งมาเลยผมรอพี่อยู่
ไปครับไปครับ แม่งมาห้องเดียวมาหาพี่ห้องเดียวเลยบอล
ผมรอเปิดพร้อมพี่เลย
โอ้แทงไกลเนี่ยแทงไกลเนี่ย
หรือว่าเราต้องจับวะเราจับได้ปะเราเอาลูกบอลมาไหม
เออ
ชุดเกราะมันจะแตกเหรอพี่ อะไรอยู่ อ่านไม่ออกวะ
เปิดไม่ได้เหรอ
You are not the อะไรให้อย่าง for เล็ก
ไม่บอลเปิดกล่องเหรอ
ยังไม่ได้เปิดเลยพี่ไม่ผมคลิกขวาที่เล็กไงพี่
บอลเปิดกล่องเหรอ อ๋อ
นี่พี่โบ๊ทอยู่ใต้ตีนผมเลย เอ้ยพี่ผมอยู่ใต้ตีนพี่โบ๊ทเลย
ใจเย็นใจเย็น
ขุดลงมาได้ปะวะ
ไม่กลัวตายหรอกบอกเลย ชุดโหดมากเออ
เนี่ย
เออ เออ
ก่อนเล็ก
ทางตัน
แล้วผมออกไปรับไหมพี่
อ่า เออเออ มาแล้ว อ๊บ อ๊บ กินเลยแบบ สติพี่แตกสติพี่แตก
มาดิไอ้น้อง มาดิน้อง มาดิน้อง
โอ้ โอ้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 มาปะวะ
มาดิน้อง
โอ้โอ้โอ้
ขอให้พี่เปิดเลยตอนนี้
พี่เปิดอยู่แล้วกุญแจพี่มา บ้าบไม่ได้
ได้อะไรมาวะพี่
ไม่ได้เลย
แม่เนี่ยพี่เลยขี้ขวาที่เล็กที่ผมอ่านคำว่า O W N E R ไม่ออกพี่
เฮ้ยเล็กกินอาหาร
มันจับได้ป่าวะ
ได้ เหมือนไม่ได้ของตั้งโชว์เลยว่ะ
กลับไปได้ป่ะยกกลับไป
โอ้โห
ยกได้ป่าวะยกได้ป่าวะ
เรากลับไม่ได้เรากลับไม่ได้
แม่
โอเคน้องคนไหนรู้วิธีจากเลยก็คอมเมนต์บอกพี่ได้กันแล้วกันครับผมโอเคเราจะพักกันดีกว่านะ
เออ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมเดี๋ยว part หน้ามาลงดันอะไรก็
ครับผม ไปเรื่อยๆ